สวัสดีครับ ผมรัฐ RAT_THAI Channel นะครับ ตอนนี้อยู่ที่สถานี รถไฟอู่ตะเภานะครับ ตัวสถานีแล้วก็โครงสร้างพื้นฐานก็น่าจะสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ยังไม่เปิดให้การใช้งานนะครับ ยังไม่ได้เปิดให้ เข้าชมด้วยเหมือนกันนะครับ แล้วก็น่าจะอยู่ในเขตของ การดูแลรับผิดชอบของ ทางกองทัพนะครับ ตัวสถานี ก็มีการ สร้างและ ปรับปรุงสถานีใหม่นะครับ ในเส้นทางสายตะวันออก จากสถานีภูตาหลวงนะครับ ไปจนถึง สถานี จุกเสม็ดนะครับ ก็จะมีสองสถานีที่ สร้างขึ้นมาใหม่นะครับ แล้ว ก็จะมีสถานีอู่ตะเภา แล้วก็สถานีจุกเสม็ดนะครับ เดี๋ยวจะไปไปดูที่จุกเสม็ดด้วยนะครับ ว่าเป็นอย่างไรบ้าง ไม่แน่ใจว่าจะเข้าไปดูได้ในได้ ในตัวสถานีไหมนะครับ เดี๋ยวอาจจะได้ถ่ายได้ประมาณนี้นะครับ ก็มาอัปเดตให้ฟังนะครับ อนาคตก็ อาจจะ ได้ใช้งานนะครับ ตัวสถานีอู่ตะเภาแล้วก็ ท่าเรือจุกเสม็ดนะครับ ในอนาคตนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็มีการ สร้างแล้วก็ปรับปรุงสถานีไว้รองรับเรียบร้อยแล้วนะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับ ในเส้นทางสายตะวันออก จากสถานีภูตาหลวงนะครับ จากสถานีอู่ตะเภานะครับ ก็จะมาเป็นที่ หยุดรถ แสมสารนะครับ บริเวณนี้ กิโลเมตร ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบนะครับสทรหนึ่งเก้าศูนย์ สิบสี่ถึงสิบห้านะครับ ยังเห็นว่ายังมีตัว อาคาร ที่พักผู้โดยสารนะครับ แล้วก็มีชานชาลานะครับ ส่วน ราง มีการ ปรับปรุงรางใหม่นะครับ แล้วก็ไม้หมอนเนี่ยเป็น ขนาดหนึ่งร้อยปอนด์ต่อหลา เรียบร้อยนะครับ แต่ดูจาก สภาพรางน่าจะไม่มีรถวิ่งเข้ามานะครับ เป็นเวลานานแล้วครับ ไม่มีร่องรอยแล้วก็ รางค่อนข้างเป็นสนิมเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูตัวอาคาร ป้ายหยุดรถแสมสารครับ มีสายไฟตรงนี้ หย่อนลงมาด้วยนะครับ มันน่าจะเป็นสายเคเบิล อะไรสักอย่างนะครับ เขาแสดงว่าไม่มีขบวนรถผ่านนะครับ บริเวณ อาคารผู้โดยสารนะครับก็จะเป็นที่นั่ง เก้าอี้แบบยาวนะครับ สองฝั่ง แล้วก็มีด้านนี้ด้วย ตัวอาคารค่อนข้าง ใหม่นะครับ บริเวณบรรยากาศของ ตัว ป้ายหยุดรถแสมสารครับก็อยู่ตรง กันข้ามกับ กองพลนาวิกโยธินนะครับค่ายกองพลนาวิกโยธินด้านนู้นนะครับ ส่วนตรงต่อไปนี้ก็จะไปทาง ท่าเรือจุกเสม็ดนะครับ ไปตรง เรือจักรีนฤเบศรไปทางหาดนางรำนะครับ เหมือนมีของเล่นเด็กอยู่ตรงนี้ด้วยนะ เห็นอยู่สองสามชิ้นอยู่เหมือนกันครับ ก็เป็นอีก จุดหนึ่งนะครับ ในเส้นทางสายตะวันออกครับจาก สถานีภูตาหลวงมาที่ ไม่ได้ใช้งานมานานนะครับแต่ก็มีการปรับปรุง พื้นที่นะครับ มีการปรับปรุงรางนะครับไม้หมอนเพื่อรองรับนะครับ เครื่องกั้นนะครับ ผมสังเกตตลอดทางป้ายสัญญาณนะครับเหมือนจะติดตั้ง เรียบร้อยแล้วนะครับ รอแค่ ทดสอบแล้วก็เปิดการใช้งานนะครับก็หวังว่าในอนาคตเร็วนี้ก็จะมีการเอามาใช้ งานในสายเส้นนี้นะครับไปจนถึง ท่าเรือจุกเสม็ดนะครับเดี๋ยวต่อไปก็จะเป็น ป้ายหยุดรถ แจมโบรีนะครับแจมโบรีนะครับ ผมก็ยังไม่เคยไปเดี๋ยวต้องไปสำรวจอีกทีนึงแล้วก็จะเป็นจุกเสม็ดนะครับส่วนของแจมบุรีก็เดี๋ยวผมจะทำเป็นคลิปแยกนะครับเดี๋ยวในคลิปนี้ก็จะรวมกันมี อู่ตะเภานะครับมี ป้ายหยุดรถแสมสารแล้วก็มีสถานีจุกเสม็ดนะครับส่วนแจมบุรีเนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตทำเป็นคลิปแยกนะครับในช่องอีกทีนึงก็ฝากติดตามด้วยถ้าข้อมูล ผิดพลาดประการไหนก็ขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยวเราไป ดูกันต่อนะที่สถานีจุกเสม็ดครับผม มาต่อกันที่สถานีรถไฟจุกเสม็ดนะครับ บริเวณ สุด ปลายรางของสถานีนะครับ อยู่บริเวณนี้นะครับ ถ้าตรงไปด้านหน้าก็จะมองเห็นนะครับ ด้านนี้ก็จะมีเรือนะครับจอดอยู่ นะครับก็ไปทาง ท่าเรือจุกเสม็ดนะครับ ตรงที่เขามาดู เรือเรือ เอ่อรบ จักรีนฤเบศรกันนะครับ ตรงนี้ อันนี้บริเวณตัวอาคารนะครับ ต้องขออภัยที่อาจจะไม่ได้เข้าไปถ่ายข้างในนะครับเพราะว่า เป็นพื้นที่ห่วงห้ามนะครับ มีป้ายติดไว้ห้ามขึ้นไปนะครับเราก็ดูบรรยากาศภายนอกนะครับ ตัวโครงสร้างอาคารก็สร้าง ไป ได้ประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ พื้นที่อาคาร ลานจอดรถนะครับ ลานจอดรถก็เหลือติดตั้ง น่าจะเป็นเหมือนเสาไฟส่องสว่างนะครับ บริเวณส่วนตัว อาคารน่าจะเป็นเกี่ยวกับ เรื่องหลังคานะครับ มีโครงสร้างแล้วแต่ว่าก็ยังไม่ได้ มี หลังคากัน นะครับ เบื้องต้นบางส่วนใช้เป็น ตัว ผ้าใบนะครับเอามา ผูกไว้ครับขึงไว้ เป็นเหมือนชั่วคราวนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะใช้เป็นผ้าใบ แบบนี้นะครับหรือว่าจะ ใช้เป็นโครงสร้างอื่นนะครับในอนาคต ถ้าสถานีนี้เปิดการใช้งานนะครับพร้อมๆกับสถานี รถไฟอู่ตะเภานะครับแล้วก็ขยายการเดินทาง จากกรุงเทพภูตาหลวงมา ที่จุดเสม็ด ก็จะทำให้การท่องเที่ยวผมว่าจะ เจริญขึ้นแล้วก็บูมขึ้นมากเลยนะครับ อันนี้คือตัวอาคารด้านหน้า ของสถานีรถไฟจุกเสม็ดนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นห้องน้ำนะครับแล้วก็ตรง ด้านนี้ก็จะเป็น อาคาร เป็นที่ทำงานของเจ้าหน้าที่นะครับ ส่วนด้านหน้านี้ทางขึ้นก็จะเป็นจุดที่ ผู้โดยสารนะครับ นั่งรอนั่งรอแล้วก็ ซื้อตั๋วนะครับจากจุดนี้ แต่ยังไม่ได้ติดตั้งอุปกรณ์ นะครับมีเก้าอี้นะครับที่ มันขนมาไว้แล้วนะครับ ดูทางด้านทิศนี้นะครับ ต้องขออภัยอีกครั้งนะครับไม่สามารถที่จะเข้าไปถ่าย บริเวณ ด้านในตัวอาคารได้นะครับเพราะว่า ติดป้ายห่วงห้ามไว้นะครับ เสาสัญญาณนะครับไฟสีนะครับก็ ยังไม่ไม่เรียบร้อยนะครับ ยังไม่เรียบร้อยดูแล้วยัง ไม่มีการติดตั้งระบบ นะครับ เต็ม อาจจะมีโครงสร้างพื้นฐานนะครับ ติดตั้งเรียบร้อยแล้ว ชื่ออักษรย่อ จอจานสระเอจุดนะครับ เป็นอักษรย่อ ของ สถานีรถไฟจุกเสม็ดนะครับ ด้านหน้าอาคาร มองไกลๆสีเลือดหมูก็จะเป็นที่ทำการสถานี ขนส่งสินค้าจุกเสม็ดนะครับ นี่ก็คือบรรยากาศนะครับของสถานีรถไฟจุกเสม็ดนะครับ ก็ยังก่อสร้าง ไม่แล้วเสร็จแล้วก็ยังไม่ได้เปิดใช้งานนะครับ ถ้าเปิดการใช้งานใครที่ต้องการมาท่องเที่ยวนะครับหรือมาดูเรือรบนะครับ จากจุดนี้ไปเนี่ยแทบจะเดินไปถึงตรงท่าเรือได้เลยนะครับใกล้มากเหมือนกันครับ วันนี้ก็พามาถ่าย หลายๆสถานีนะครับในเส้น ทาง รถไฟสายตะวันออกนะครับต่อจากสถานีภูตาหลวงก็จะเป็นสถานีอู่ตะเภา ป้ายหยุดรถแสมสาร ป้ายหยุดรถแจมบุรีแล้วก็มาสิ้นสุดที่ สถานี รถไฟจุกเสม็ดที่ตรงนี้นะครับส่วนถ้าแยกออกจากชุมทางเขาชีจันทร์ ก็จะไปที่ บ้านฉางนะครับบ้านฉางก็เป็นเหมือนสถานีประจำอำเภอ บ้านฉางจังหวัดระยองนะครับแล้วก็มีสถานีมาบตาพุธ นะครับซึ่งผมไปถ่ายคลิปไว้นะครับ แต่ว่าอาจจะเป็นช่วงกลางคืนแล้วก็ จาก สถานีมาบตาพุธก็น่าจะเป็นท่าเรือ มาบตาพุธเนาะแต่ว่าคงจะเข้าไปถ่ายในสถานีนั้นมาฝาก แฟนๆไม่ได้นะครับเพราะว่าน่าจะเป็นเขตของนิคมอุตสาหกรรมนะครับ หากข้อมูลผิดพลาดประการไหน ฝากขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับพอดีก็ ไม่ได้เตรียมข้อมูลมามากนะครับก็แวะมาแล้วก็ ตั้งใจมาถ่ายบรรยากาศ นะครับแล้วก็ก็เลยอยากแชร์ให้กับคนที่ยังไม่ทราบข้อมูลนะครับหรือ สนใจนะครับ แต่ยังไม่มีโอกาสมานะครับ เป็นไกด์เนาะเผื่อวันหนึ่งจะได้เข้ามานะครับ ก็เส้นทางมาก็ มาทางเส้นที่เราจะมาดูเรือรบหลวงจักรีนฤเบศรได้เลยนะครับ เข้ามาได้เลยนะครับ ตรงมาได้เลย ก็สุดทางเลยนะครับ ก็ระหว่างทางก็จะมีสถานี ป้ายหยุดรถ แสมสาร ป้ายหยุดรถแจมบุรี แล้วก็สถานีรถไฟจุกเสม็ด นะครับอ๋อมีสถานี รถไฟอู่ตะเภาด้วยนะครับ วันนี้ก็ เอามาฝากประมาณนี้นะครับ ย้ำอีกทีและข้อมูลผิดพลาดประการไหนต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ หากชอบก็กดติดตามกดถูกใจนะครับ อ่าเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ